อาวุธจะประหยัดสามยกเท่านั้น
มาน้ำมาน้ำ สองพัน
ทำได้ทำเลยนะครับ ซุปเปอร์เบิร์ดไปแล้วกับสิงห์น้อยแล้วก็จะเป็นเพชรหนองบัวเพชรอุทัย เพชรหนองบัวกับเพชรอุทัย เพชรหนองบัวเพชรอุทัยครับเตรียมตัวเลยลูกเพชรหนองบัวกับเพชรอุทัยเตรียมตัวเลยลูกเตรียมตัวเลยครับ เพชรหนองบัวกับเพชรอุทัยแล้วก็เพชรกาฟิวกับระฆังทองเลยครับ เพชรหนองบัวกับเพชรอุทัยแล้วก็เป็นเพชรกาฟิวกับระฆังทองเลยครับเตรียมตัวสองคู่นะครับ
สองแล้วโอ้
สามยกหกพัน
เอามานอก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 
มา
มานอกมานอกมานอก
มาเลย มา มา
เอามาเอามานอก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 
ถามเข้าไป ถามเข้าไป คุณหมอคุณหมอเตรียมเลยนะคุณหมอ
ฮึบ
เตรียมยาไว้ให้นักมวยดมด้วยนะ
เออตีโตตีโต
ทำได้ทำเลย
เดิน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 อึ๊บ อึ๊บอึ๊บ
โอ้โห
อึ๊บ
ได้ครับ
อึ๊บแทง
ไปต้องอย่างนี้
อี อี
สามยกถางป่าเข้าไป มา เข้าไป สิงห์น้อย
อึ๊บอึ๊บเอ
หงายท้องเลยครับกรรมการนับยี่สิบแล้วครับ
พอพอพอ
นี่มันก็เป็นแบบนี้ สะใจไม่เป็นเลยถ้าสะใจขอเสียงปรบมือหน่อย
ไม่ได้เล่นนะครับไม่ได้เล่นนะครับ
สี่เป็นจังหวะ